เรื่องของเส้นผมที่เอามาทำมาถักทอเนี่ยนะฮะเคยเห็นในการ์ตูนไม่เคยคิดว่าเฮ้ยในชีวิตจริงเนี่ยมันจะสามารถทำมาได้ขนาดนี้ยิ่งเป็นเส้นผมของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งคือเรามีความรู้สึกว่า ตามคอนเซ็ปต์ที่เข้ามาคือ Hair for Hope ตอนแรกก็ตกใจว่ามันคืออะไร นึกว่าเป็นเส้นผมของคนทั่วไปที่เขาแบบบริจาคมาให้หรืออะไรเงี้ยแต่นี่คือเส้นผมของคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งมันแสดงถึงความรู้สึกที่ว่าถึงแม้คนเราเนี่ยจะป่วยจะขาดความหวังอะแต่เขาก็ยังสามารถให้ความหวังกับคนอื่นๆได้มันทำให้รู้ว่าบางทีเรามีความรู้สึกแย่ๆในตัวเองอยู่รู้สึกว่าชีวิตเฮ้ยกำลังเฟลนะแต่มาเจอแบบเนี้ย มันมีความหวังขึ้นมาใหม่นะครับว่าคนที่ลำบากกว่าเราเขายังพร้อมที่จะสู้เลย แล้วเราอะมัวทำอะไรอยู่ สู้เถอะ
ทั้งหมดเหลือเวลาให้คุณอิ่มเท่าไหร่ฮะตอนนั้นหลัง
5 สัปดาห์ค่ะ
5 สัปดาห์
5 สัปดาห์
5 สัปดาห์
ใช่
เพื่อผลิตผลงานกี่ชิ้นครับทั้งหมดที่แสดงผ่านไป
11 ชิ้นครับผม
11 ชิ้น
11 ชิ้นในเวลา5 สัปดาห์หนักหนาไหมครับ
หนักหนาสาหัสสากรรจ์ค่ะ
สาหัสกัน
น้ำตาร่วง
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราก็มีการเตรียมงานพอสมควร อย่างเช่นแบบถ้าพี่ดูลองดูดีๆเนี่ยมันจะมีลักษณะของเทคนิคเป่าแก้ว
ครับ
หลายเทคนิค
ทั้งแก้วตันแก้วโปร่ง
ตอนนี้คุณเอาแก้วมาปนกับผม
ถูกต้องฮะ
เพราะ
คือเราต้องการสร้าง Art Exhibition ที่มีความแตกต่างกันหลายๆรูปแบบ
ครับ
ไม่ใช่แค่งานเฟรม
ค่ะ
มันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นศิลปะลอยตัวก็ได้
ครับ
ซึ่งที่เราเลือกแก้วมาเนี่ย เราต้องการให้มันรู้สึกว่ามี value ของงานศิลปะ ดูแล้วรู้สึกเหมือนเป็น character ของ Jewelry
ครับ
Design อะไรเงี้ย ผมก็เลยคุยกับ
เหมือนงานอัญมณีอะไรอย่างนี้มีวิบวิบวับวับสวย
ถูกต้องครับ ใช่
แต่ว่าขอไปโดยที่ตัวเองก็ไม่ทราบหรอกว่า งานเป่าแก้วอ่ะมันทำยากแค่ไหน ปึ๊บ
คุณก็ต้องไปหาคนเป่าแก้วอีก
คือตอนแรกเลยผมเข้าใจว่ามีขายตามสวนจตุจักร ไปบอกเขาไป brief เขาทำมามันก็คงจะง่าย
ครับ
แต่พอ study จริงๆเข้าไปถึงณ จตุจักรไปหาศิลปินหรือว่าแบบคนที่เป่าแก้วจริงๆ คือเขาไม่รับทำด้วยความยากของงานด้วย timing เขาก็เลยแบบ
ครับ
cancel ไป คราวนี้เราเลยลองมา search ดูว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนที่เป่าแก้ว
ครับ
สักกี่คน สุดท้ายไปเจออาจารย์คนหนึ่งอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่อยุธยา
ครับ อ่าฮะ
ในส่วนของพี่แก่เองหาคนที่จะมาทำเรื่องเป่าแก้วใช่ไหมคะ
ครับ
ในส่วนของตัวอิ่มเองเนี่ยคือหาทีมที่จะมาทำเรื่องโครเชต์
ซึ่งก็หาไม่ได้เหมือนกัน
หาไม่ได้เหมือนกันคือมันจริงๆแล้วมันมีค่ะแต่มันไม่ได้ตามจำนวนที่เราอยากจะได้
ครับ
คือทีมที่เรา ตั้งใจไว้ว่าจะต้องมาช่วยเราเนี่ย ประมาณสัก5คนขึ้นไปที่จะมาช่วยโปรเจกต์นี้ปรากฏว่าเราเหลือคนที่ช่วย3คนและมีคนที่แบบถักได้อย่างที่ใจต้องการจริงๆอะค่ะเหลือแค่คนเดียว
ครับ ก็ทำให้เราได้เห็นงานที่ใช้เวลา5 สัปดาห์ เป็นอันนี้บางส่วนใช่ไหมครับข้างหลังนะผมไล่ทีละอันนะฮะผีเสื้อ3ตัว
บางส่วน
ข้างล่างเป็นอะไรฮะเป็นเปลือกหอยเหรอฮะ
หอยครับเปลือกหอยครับ
หอยสังเหรอหรือยังไง
เป็นเปลือกหอยค่ะ ใช่ค่ะหอยสังอินเดีย
เหมือนผีเสื้อโบยบินออกมาจาก
อือฮึ
ค่ะ
เปลือกหอย
เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันก็ เหมือนใช้จินตนาการในการสร้างเหมือนกันมันไม่ได้
ไม่ต้องเป๊ะๆว่าอะไร
เชื่อมโยงจากความจริงทั้งหมดอะค่ะ
ครับอันถัดมา
อันนี้จะเป็นผมหงอกของผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
ทางซ้ายนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางขวามือพยายามจะให้เป็นดอกบัวบานแล้วก็เป็นแก้วเป่าอยู่ข้างใน
ตรงกลางตรงเกสรนั่นเป็นแก้วเปล่า
ใช่ค่ะ
นะฮะถัดไปตรงนู้นเราจะเห็นเหมือนต้นไม้ที่มีเปลอุ้มอะไรสักอย่างอยู่
ใช่ค่ะเพราะตอนคิดงานอยากจะใช้รูปร่างของสิ่งที่มันมาจากธรรมชาติมาเป็นตัวที่ดำเนินเรื่องอะค่ะ
ครับอันนี้สวยดีนะฮะ
มันอาจจะไม่ได้มีแค่ผีเสื้อเพราะว่ามันจะทำให้งานดูจืดชืดไปก็เลย
อ่าฮะมีเหมือนมีรังอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ชื่อฝาแฝดแห่งผืนป่ามันก็เลยมี คล้ายๆเล่าช่วงวัยของคนนะคะว่ามีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นวัยทารก
ฮะ
แล้วก็มา
รังไหม
อีกด้านหนึ่งมันมี รังไหมที่เป็นตัว
อ่าฮะ ตัวอ่อน
ที่เล่าเรื่องใช่ค่ะเป็นตัวเล่าเรื่องในงานชิ้นนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้สัญลักษณ์ของผีเสื้อมีผีเสื้อบินอยู่ข้างบนต้นไม้ตรงนั้น
อ่าฮะ ฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
มาถึงผีเสื้อตัวใหญ่มีกี่ตัวฮะตัวใหญ่แบบนี้
จริงมีอยู่3ตัวครับ
เป็นลวดลายที่แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
เคยมีการประเมินไหมครับว่าใช้เส้นผมทั้งหมดเป็นความยาวสักเท่าไหร่ในการทำหรือช่างเป็นกิโลผมไม่รู้กว่าจะได้งานเหล่านี้ทั้งหมด
คิดว่าคงเป็น1,000เมตรนะครับ
มากกว่ากิโลเมตรหนึ่ง
ถ้าเป็นเมตรน่าจะเป็นพันนะคะ
มากกว่า
1,000 เมตร
โอ้โห
แต่คือตอนที่อิ่มทำอ่ะอิ่มก็คิดว่ามันไม่ได้เยอะมากเพราะเรามีเทคนิคที่จะทำให้มันดูเหมือนมีเยอะ
อือฮึ
อืม
เพราะเข้าไปดูใกล้จะเห็นว่า
ถักให้มันฟูเหรอหรือไงฮะ
มันใช่ค่ะประมาณนั้นด้วยแล้วก็
จริงๆ
พี่แกะเล่าเทคนิคนิดนึง
มันเป็นการใช้เทคนิคหลายเทคนิคอะครับพี่ตู่
ครับ
เราอย่างแรกเราดีไซน์สเกตขึ้นมาก่อนแล้วคราวนี้เราก็ใช้เทคนิคของการขึง
รวมๆ ขึง
มีการใช้ตะปูในการยึด
ค่ะ
เหมือน drawing อะครับ
อืม ฮะฮะเหมือน drawing
วางตำแหน่งก่อนแล้วเราก็
ฮะ มันไม่ต้องถักทุกอัน
แล้วก็
ใช่
ขึงมันแล้วก็ถักมันเป็นโซ่เอาผมแต่ละเส้นนี่มาถักเป็นโซ่
ครับ
เป็นโซ่เสร็จขึงทำเป็นโครงสร้าง
ครับ
แล้วก็เราลง detail ในแง่ของแต่ละจุด ก็แต่ละอันก็ทำเทคนิคแต่ละแบบเพื่อมา match กัน
คือหลายเทคนิคมาก
ใช่ครับ
ถ้าดูไม่ได้บอกว่าเป็นเส้นผมก็จะเป็นงานขาวดำที่สวยงามงานหนึ่ง
drawing อืม
เหมือน drawing
แต่พอเป็นเส้นผมยิ่งมีความหมายมากขึ้น
ค่ะ
และเป็นเส้นผมของผู้ป่วยด้วย
พิเศษ
หากมีเสียงตอบรับยังไงกันบ้างครับ
มีผู้ให้ความสนใจเยอะนะครับแล้วก็คือ
ครับ
ในตัวงานเราเองเนี่ยเราไม่ใช่แค่มีผลงานเพื่อเอาไปขายอย่างเดียวเรายังมีกล่องเพื่อรับบริจาคแล้วก็เราได้เปิดบัญชี
ครับ
Thai Hair for Hope ขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่ง ผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาณที่นี้เลยนะครับ
ครับ
ที่อยากจะบริจาค คือไม่ต้องซื้อผลงานก็ได้ แต่ว่าอยากที่จะช่วยเหลือผ่านบริษัทเราเนี่ย
ก็จะขึ้นไว้ที่ด้านล่างของจอนี้นะฮะ
ใช่ครับ หรือว่าถ้าสนใจจะซื้องานจริงๆเนี่ยก็อยากจะมาชมผลงานจริงๆเนี่ยก็มาดูได้ที่
ต้อง จะมีจัดอีกไหมฮะ
คือตอนนี้เนี่ย พื้นที่ในการจัดแสดงเนี่ยได้หมดลงแล้วนะแต่ว่าเราก็จะเก็บไว้ที่บริษัทของเราที่เลอเบอร์เน็ตนะ
อ๋อฮะ
อยู่ที่ถนนวิทยุอาคารสินธรชั้น
ถนนวิทยุ
3 นะครับ
ครับหาง่าย
จริงๆถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับที่ 026845555 นะครับหรือว่า thaihairforhope@gmail.com เพื่อติดต่อดูได้นะครับ
ครับผมเชื่อว่ามีคนหลายคนมีความรู้สึกต่องานศิลปะหลากหลายวิธีคิดแตกต่างกันไปแต่แรงบันดาลใจที่ได้จากการเห็นชมหรือครอบครองงานศิลปะเนี่ยว่ากันว่ามันยิ่งใหญ่กว่ามูลค่าของเงินเสมอแต่คราวนี้เงินยิ่งกว่านั้นคือเงินไม่ได้เอาไปเพื่อทำธุรกิจเงินเอาไปให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนั้นไม่ได้มีฐานะเท่าเทียมกันบางคนรายได้น้อยก็จะมีความยากลำบากในการหายาที่คงจะมีมูลค่าสูงทีเดียวในการทำการรักษา ก็อยากจะฝากเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับได้เห็นบางส่วนของงานในรายการเจาะใจไปแล้วถ้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของก็โทรไปสอบถามที่บริษัท Leo Burnett นะครับท่านกำลังจะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นงานศิลปะที่มาจาก ความตั้งใจน้ำพักน้ำแรงของคุณอิ่มเนี่ยแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะฮะอย่างหนักหนาทีเดียวเอาง่ายๆระหว่างเราคุยเนี่ยเราให้คุณอิ่มถักนะฮะ ตอนนี้ไหนหยิบให้ดูนะฮะ
นี่ค่ะ
เราได้วงประมาณเล็บ เนี่ยฮะได้วงประมาณเล็บคนหนึ่งอันขึ้นมา ก็ลองคิดดูกว่าจะเป็นผีเสื้อแสนสวย2ตัวนั้นก็ น่าจะหนักหนาเอาการทีเดียวนะฮะ
สาหัสค่ะสาหัสคำเดียวเนี่ย
สุดท้ายครับ ทาง Leo Burnett มีอะไรอยากจะฝากไหมครับในโครงการอันนี้ในความตั้งใจอันนี้ครับ Hair for Hope ครับ
งั้นอยากจะฝากไว้เพียงแต่ว่า ถ้าเราเพียงแต่มองโลกนะคะด้วย เลนส์ที่แตกต่างออกไปนะคะเหมือนกับเราถือกล้องกล้องหนึ่งเนี่ย และเรามองมุมนี้ มันไม่สวยแต่มุมนี้ มันกลายเป็นภาพที่สวยงามเนี่ยเราก็จะสามารถเอา ภาพนั้นเนี่ยใส่แรงบันดาลใจเข้าไปใส่ความคิดสร้างสรรค์ใส่ไอเดียเข้าไปคิดด้วยมุมที่เป็นบวกนะคะก็จะสามารถเกิดเป็นแรงบันดาลใจอย่างเส้นผมทุกเส้นเนี่ยนะคะที่คุณอิ่มได้ช่วยไอเดียเล็กๆของพวกเราเนี่ยเกิดมาเป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่เราก็หวังว่าเส้นผมทุกเส้นที่ถักทอมาเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคน
อืม
ที่ช่วยกันทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากจะให้ผู้มีจิตกุศลจริงๆนะคะได้อย่างน้อยก็ได้มาชมผลงานที่ Leo Burnett นะคะหรือว่าติดต่อเข้ามานะคะในเว็บไซต์ที่เรียนไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
คุณอิ่มหทัยอะครับ อยากจะฝากอะไรครับเผื่อบางคนอาจจะได้ครอบครองงานเพื่อจะช่วยเหลือผู้ป่วยครับ
อืม ทุกคนในสังคมสามารถมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้ในส่วนของอิ่มเอง ถึงไม่ได้มีเงินที่จะบริจาคอย่างเต็มกำลังนะคะแต่อิ่มบริจาคในแง่ของการ
ทำงาน
ทำงานไปแล้วแล้วก็ ทั้งเนี้ย ผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะแบบ มีจิตศรัทธาแล้วก็บริจาคเข้ามาร่วมด้วยก็ได้อาจจะไม่ได้ซื้อชิ้นงานไป
ครับ ซื้อก็ได้บริจาคก็ได้
บริจาคก็ได้ค่ะมันมีสองทางเลือก
ครับ
ค่ะตรงนี้อยากฝากเอาไว้กับโปรเจกต์ Hair for Hope ด้วยค่ะ
ทุกด้านของชีวิตมีด้านที่ดีซ่อนอยู่อยู่ที่ว่าเราจะหาเจอหรือไม่นี่เป็นอีกด้านหนึ่งที่กลุ่มคนกลุ่มนี้กำลังทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามันมีด้านดีๆซ่อนอยู่จริงๆใครที่ป่วยอยู่นะครับจงมีความหวังอยู่ข้างหน้ายังมีหนทางต่อไปใครที่สบายอยู่จงแบ่งปันจงช่วยเหลือผู้อื่นเพราะว่า วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการความหวังก็ได้ขอบคุณทุกๆท่านมากครับในรายการเจาะใจครับขอบคุณครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพฤหัสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ